ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะตั๊กก็จะมาทำรีวิวเจ้าตัวนี้นะ ของ a'pieu นะคะ Rilakkuma อันนี้เป็นอะไรเอ่ย Air Fit Tension Pack นะคะ ตั๊กได้ทำของ Etude House เมื่อวันก่อนนะคะ ก็ตั๊กไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนจะหาตัวดีไซน์นี้ได้หรือเปล่านะคะ ที่เป็นตัว Rilakkuma นะ เพราะว่าแต่ตั๊กแน่ใจนะคะว่าหาตัว formula นี้ได้แน่นอนนะคะ มีอยู่อีก formula หนึ่งด้วยนะคะ ที่จะเป็นออกสีขาวนะคะ แบบตัวข้างในเป็นแบบไม่ใช่เป็นตัวรองพื้นอะเป็นแบบเหมือนให้ความขาวอะให้มันแบบbrighten แบบให้มันปรับสีนะคะ แบบให้มันดูขาวขึ้นนะ ตั๊กใช้เบอร์ 23 นะคะ ตัวนี้มี SPF 30 PA 2บวกนะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ตัวพัฟเขาน่ารักมากเลยนะ เป็นแบบ Rilakkuma อย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างในก็มีกระจกเหมือนกันนะคะ packaging ดูโอเคมากเลยนะคะ แบบไม่แบบ หวือหวาเหมือนแบบของ Topshop นะคะ คือแบบมันไม่เด้งนะคะ ก็คือโอเค ข้างในก็มีซีลนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งที่ตักต้องมารีวิวนะคะ ก็คือตัวของ Missha นะคะ แต่ Missha มี ตัว formula มากกว่านะคะ พอเปิดซีลแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะเห็นกันนะ ก็อย่างปกตินะคะ ตักก็จะใช้แค่ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะลองเข้าไปเลย คิดว่าสีมันน่าจะเข้มไปนิดนึงนะ แต่ก็น่าจะโอ พอกดลงไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ผลิตภัณฑ์โอเคอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหลุมๆอะเห็นปะมันจะเป็นหลุมลงไปนิดนึงนะ ดูสิคะว่ามันจะดีกว่าของ Etude House หรือเปล่า 13 กรัมนะคะ น้อยกว่าของ Etude House อีกนะ แต่ก็น่าจะโอเคอยู่ คือไม่เข้าใจว่ากดลงไปแล้ว แล้วแบบเห็นว่ามันเป็นหลุมมากเลยอะไม่รู้ว่ามันจะใช้งานง่ายไหมคะ แบบ ใช้งานง่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยแกะตัวกระจกออกแล้วนะใสวิ้ง อย่างที่รู้สึกได้นะคะ มันให้ความปกปิดมากกว่าของ Etude House อีกนะ อันนี้แค่ชั้นเดียวเองนะคะ แต่ต้องจิ้มจุ่มลงไปหลายรอบหน่อย เพราะว่ารู้สึกตัวพัฟเขาไม่ค่อยเก็บผลิตภัณฑ์นะคะ คือแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นแบบ อยู่ตรงพัฟหมดเลยนะ มันใช้งานยากมากเลย ต้องกดลงไปไม่รู้ว่าพัฟจะเสียหรือเปล่าคะ เป็นหลุมเลยอะ นี่นะ ตัว cushion ไม่มีกลิ่นนะคะ เขาบอกตัว cushion อันเนี้ยใช้ได้ถึง2ปีเลยทีเดียวนะคะ ถ้ายังไม่หมดอะนะ ก็มากกว่า cushion ปกติทั่วไปนะคะ ที่ใช้เวลา1ปี คือนี่นะคะ2ชั้นตั๊กคิดว่ามันโอมากเลยนะ มันไม่รู้สึกหนึบนะคะ แล้วก็ ดูไม่เยอะเกินไปนะ แต่ให้ความปกปิดที่โอเคนะคะ เดี๋ยว ตั๊กไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับได้ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งพอดีนะคะ เดี๋ยวตั๊กต้องไปมหาลัยแล้วเดี๋ยวจะมากลับมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกัน ตอนนี้ทุกอย่างดูโอเคนะคะ มันจะดูแห้งๆหน่อย มันจะให้ความ matte มากกว่าตัว Etude House นะ มันจะเป็นขุยๆตรง area ที่ตักแบบมีผิวแห้งเกิดขึ้นนะคะ นิดนึง แต่ทุกอย่างก็ดูโอเคนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะหายเป็นแบบขุยๆระหว่างวันหรือเปล่านะ แต่ค่อยเจอกันอัปเดตหน้ากันแล้วกันเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็เป็นอัปเดตแรกนะคะ ของตัว a'pieu Cushion นะคะ อุ๊ย ผมฉันเป็นไรเนี่ย <laughs> ก็ <coughs> ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วนะคะ ก็ ประมาณ 5 ชั่วโมงหลังจากที่ตักได้แต่งหน้าเสร็จไปนะ ตอนนี้นะคะ ตักก็อยากจะบอกว่า มัน matte มากเลยนะคะ แต่อย่างที่เห็นตักไม่ชอบนะคะ มันตกร่องนะคะ แล้วก็ ตรงจมูกนะคะ มีการ ก่อตัวเหมือนแป้งนะคะ เป็นขุยๆนิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้ตัก ผิวแห้งใช่ไหม แล้วมันก็แบบ เป็นขุยๆนิดนึง แต่ว่าไม่มากเท่ากับของตัว Etude House นะคะ ที่ได้ทำรีวิวไป คือแบบตัวนี้ยังโอเคกว่า ตัว Etude House ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ความกระจ่างใสนะคะ แต่ตัวนี้มันเหมือนให้หน้าแมตต์ประมาณนี้นะคะ เหมือน แล้วก็ให้ความปกปิด แต่ว่าตรง หน้าผากตักยังไม่มี การแบบว่ามีน้ำมันออกมานะคะ แบบว่าควบคุมความมันได้ดีอยู่นะ ตัว cushion อันนี้นะ ตรงคางนะคะ ไม่มีความมันนะคะ ไม่เลื่อมไม่อะไรเลยนะ ตอนนี้นะคะ ก็ นั่นแหละ ไม่เหมือนตัว Etude House นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้างั้นเดี๋ยวตักมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่า เวลายังไม่เท่ากันกับของตัว Etude House นะ เพื่อแบบให้มันแฟร์ๆกันนะเนาะ เพราะว่า Etude House ทาไป7ชั่วโมงแล้วแบบหน้านี่มันแผลบมากเลยนะคะ แล้วทุกอย่างเป็นเหมือนแป้งมากเลย มันแบบดูไม่โอแล้วแบบตักทนไม่ไหวตักเลยต้องถอดออกนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงก็จะเป็นอัปเดตสุดท้ายนะคะ เป็นอัปเดตที่2เนาะที่เป็นอัปเดตสุดท้ายที่ตักจะมาอัปเดตเรื่องตัว cushion ของ a'pieu นะคะ วันนี้พอนี้ก็ได้ผ่านไปเกือบ 9 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ทามาเนาะ 9 ชั่วโมงกว่าแล้ว มันยังโอเคอยู่นะ ตักจะบอกว่าตัว cushion อันนี้นะคะ มันไม่เหมือนกันกับ Etude House เลยนะคะ มันให้ความที่ปกปิดที่ดีกว่า ให้เนื้อ matte กว่านะคะ แล้วก็ แค่เนี้ย มีแค่2อย่างนะคะ ปกปิดให้ปกปิดมากกว่า แล้วก็เนื้อ matte กว่าเยอะเลยนะคะ สำหรับตัว Etude House นะคะ Any Cushion Filter อันนั้นมันแบบสำหรับให้แบบดูกระจ่างใส ดูแบบ glowy มากๆเลยนะคะ แล้วแบบตรงนี้นะคะ มันยังไม่ออกตรงหน้าผากตั๊กเลยนะคะ ปกติตั๊กก็ไม่ออกตรงคางเลยใช่ไหมคะ ก็คือโอเคนะคะ จมูกมีแบบ cakey นิดนึงนะคะ เป็นแบบ เริ่มย้อยๆนะคะ เริ่มเป็นขุยมากกว่าเดิมนะคะ ก็อย่างหนึ่งนะคะ ตั๊กไม่ได้เซ็ตเนาะด้วยแป้ง แล้วก็ไม่ได้ทา primer นะคะ มันก็เริ่มมีลอกตรงจมูกออกไปบ้างนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากก็ปกติของรองพื้นที่ตั๊กเคยลองมานะ ทั้งหมดทั้งวิดีโอก็มีเท่านี้นะคะ ตั๊กแค่แนะนำว่าคนที่อยากใช้ตัว formula อันนี้ของ A'pieu นะคะ ต้องเป็นคนที่ผิวมัน แล้วก็ต้องการความปกปิดเยอะที่แบบตรงกันข้ามกันกับของEtude House เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย Good night.